สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพาไป ดู feeling การขับดรีมคุรุสภานะครับ เป็นทรง touring นะครับ แต่ตอนนี้ไล่คาบูอยู่ครับ แล้วก็ กำลังจะเอาไป test สดๆอยู่นะครับ ตอนนี้อาจจะมีเสียงกลองดังก็ขออภัยด้วยนะครับ